100หรือ1,000เนาะ1,000น่าจะ1,000มั้ง น่าจะ1,000นะ1,100เนาะเพิ่มมา1,100เนาะอ้าวเอามาอีก1,100โอเล่เล็ก ตอนนี้เก็บมา น่าจะ 14,000 กับ 100นะครับให้ทีมงานป้อมเพชรเอามาเพิ่มอีก1,000 กับ 100นะครับ ต่อจากคู่ว่านไฟนะครับ มาดูบนเวทีครับแดงนี่ ลูกสาวคนเล็กของพี่จ่าไหวครับ เจ้าของทุ่งนาพาฝัน
เอาละมาสิเมื่อยเอาละเอาละ
คือเก่าคือเก่าครับ เงามรณะนี่ได้เหรียญทองมาแล้วครับกีฬา มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับวันนี้มาดูน้องสาวนะครับทางด้านของเงาน้อยนะครับมีซ้อมอยู่กับ ค่ายศิษย์หม้อน้ำของอาจารย์ถาวรไกรศรี มีครุนหนุ่ยครับนี่ทีมงาน พี่จ่าไหวครับช่วยติวเข้มท่านธนวัฒน์อภัยศิลานะครับสนับสนุน ส่วนน้ำเงินนี่ก็มี ครูเฟรมนะครับ ซ้อมอยู่ที่19มังกรนะครับ อยู่ในการดูแลของสารวัตรกิตติพงษ์คำแพง ดูศิลปะการไหว้ครูของเงาน้อยนะครับ ไหว้ครูสวยงามอ่อนช้อยอรชรครับ เงาน้อยศิษย์หม้อน้ำ แจ้งถึง ป้อมเพชรครับ ตอนนี้เก่าใหม่ มาแล้ว 15,000 นะครับ ให้ทีมงานป้อมเพชรรับทราบครับเก็บมาเพิ่มอีก 1,000 ได้ไหม เสียราชัน เอามาอีก 1,000 นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำยืนครับวันที่17ศาลหลักเมืองแล้วก็20นะครับท่านผู้กองโล่เงิน เอามาอีก 1,000เด้อทีมงานป้อมเพชร เงินคือหลายเลยพี่น้องทาง บ้านม่วงเปมันเขาเจ้าเฮ็ดอย่างนี้
ลองเบิ้ง
นี่จะคนรวยเนาะ
เอาได้หลายสนใจ ว่ามันแก่ชื่อดอก เตะเตะเตะนะ โอ้ย ก้าวอาวุธทั้งคู่ก้าวอาวุธออกเลยก้าวอาวุธ เตะแห้งใช่ปะ มันเตะแห้งใช่ปะ เฮ้ย
เอามาอีก1,000จะได้ 15,000เอามาอีก1,000
คือบ่เตะไก่นี่
มาดูคู่นี้ครับ3 ยกครับแดงนี่เงาน้อยน้ำเงินพลอยทองคำครับ น้องพลอยน้องพลอย
ยังว่าตอนนี้ คือตอนที่กูกระหลอบเลย
มาดูครับ อาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที คู่ต่อไปนี่ย้อนยุคเลยครับ ต่อจากบ้านไฟนะครับจะเป็น วันเกิด พลายงามแล้วก็ไปย้อนยุคป้อมเพชรกับโอเล่เล็กนะครับ
เตะแห้งเด้อเตะแห้งเด้อ
เอา เก่าใหม่ตอนนี้ป้อมเพชรรวบรวมมาที่10,000 กับ 5,000นะครับ หมดยกที่หนึ่งคู่ต่อไปว่านไฟกับดาราไทยครับ ตอนนี้ดาราไทยแจ้งมาที่ 3,000 ครับให้ว่านไฟรับทราบ มีเอามาว่างเด้อ ทีมงานว่านไฟ
พูดนะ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  โอ้ยเหนื่อยมาแถมเลย บอกได้แต่เฮ็ดบ่ได้ อันเอาอีกอันนึงอันไอ้เพื่อนนั่น ไอ้กระเทยเพื่อนเอาอีกเอาอีกบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิเล่น200เท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
ที่เสมอเอามาอีกหลายๆนึง
บ่เพิ่นเล่นเท่านั้นล่ะ
คู่ต่อไปจะเป็นว่านไฟดาราไทยหลังจากนั้นวันเกิดพลายงาม
อีกร้อยหนึ่ง
ป้อมเพชรโอเล่เล็กนะครับ
อีกร้อยหนึ่ง มันมีเงินทอน มันมีเงินบ่ แต่มันต้องมีละ
โอ้ยเศร้าโอ้ เอา200พอเลยหลายเรื่อง
บ่มีเงินได้เลยบ่มียิบหายกู
เออมวยไม่กล้า
ใกล้เลยใกล้เลย
โอ้ยเรียนมาเป็น มันลงอีก เอ้ยโอ้ย
ป้อมเพชร ทางโอเล่เขาขอเพิ่มอีก1,000ได้ไหม1,100เอามา โอเล่เขาเก็บมาแล้วครับ 1,100 มันจะเป็น 16,000 กับ 100เนาะ เพราะฉะนั้นให้เก็บมาเพิ่ม 1,100 ครับ
เตะไปเตะเตะ เออ เอ้ย
รายงานแจ้งมาที่ 5,600 ครับ โอ้โหมันเงินคือหลายเนี่ย
มือกันหนักเสียขึ้นมาป่ะ
บนเวทีเอาให้สนุกครับเงาน้อยแดง พลอยทองคำน้ำเงินครับ รูปร่างช่วงชกนี่สมศักดิ์สมส่วนนะครับ
ตัวจะไข่อะดิ
ดูครับโอ้ยเงาน้อยมีหมัดครับ ไม่ไหวไม่ไหวครับ โอ้ย
ไหวไหวไหว
มึนหัวบ่นั่ง
โอ้ย
โอ้
เจ๊ละเจ๊ละ
มึนหัว
ยังเอาดอกเงินได้